ระวังนะ คุณปลาหมึกพูด ทะเลเนี่ยใหญ่แล้วก็ลึกมากกว่าที่เธอคิดนะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Little White Fish Deep Beneath Sea เล่มนี้นะคะ ลูกปลาน้อยสีขาวมีความสงสัยว่าใต้ทะเลลึกนั้นมีสิ่งใดอาศัยอยู่ มันก็เลยว่ายลงไปนะคะ ลึกมากๆเลยค่ะ เราไปติดตามดูกันนะคะ ว่าใต้ทะเลลึกจะน่ากลัว หรือว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย แนะนำตัวละครนะคะ ก็จะมี Little White Fish คุณ Jellyfish คุณปลาทอง คุณปลาหมึก คุณปลาดาว คุณเต่า และคุณ Illuminated Net Devil นะคะ ลูกปลาน้อยสีขาว รักทะเลมากเลย แต่บางครั้งนะคะ มันก็สงสัยว่า ทะเลลึกแค่ไหน เจ้าแมงกระพรุนบอกว่า มันไกลแล้วก็ลึกมากๆเลย แต่ลูกปลาน้อยนะคะ ก็อยากจะรู้ค่ะ ลูกปลาน้อยก็เลยว่ายผ่านเจ้าปลาทองไปนะ เจ้าปลาทองก็บอกว่าระวังตัวด้วยนะ Little White Fish ก็ไม่กลัวนะคะ เขาก็ว่ายลึกลงไปอีก ลูกเต่าก็เตือนบอกว่ามันมืดนะข้างล่าง แต่เจ้าลูกปลาน้อยก็ว่ายเร็วเกินไปค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเจ้าเต่า ระวังนะ คุณปลาหมึกพูด ทะเลเนี่ยใหญ่แล้วก็ลึกมากกว่าที่เธอคิดนะ ลูกปลาน้อยสีขาวสงสัยมาก มันก็เลยว่ายลึกขึ้นลึกขึ้นค่ะ ลูกปลาน้อยสีขาวว่ายผ่านปลาดาวนะคะ แล้วก็ว่ายผ่านหญ้าแล้วก็สาหร่ายไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่ในน้ำเย็น หนาว แล้วก็ค่อนข้างมืดด้วย ลูกปลาน้อยสีขาวมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วคราวนี้เขาจะหาทางกลับบ้านได้ยังไง โชคดีนะคะ แม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ที่ลึกที่สุดและมืดที่สุด มีใครบางคนที่อยู่ที่นี่ที่พร้อมจะช่วยค่ะ นั่นคือคุณ Illuminated Net Devil นะคะ มันพูดว่ารอเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอ แล้วเจ้าปลาตัวนี้นะคะ ก็เปิดแลมป์หรือว่าไฟขึ้นมา โอ้ เจ้าปลาน้อยตะลึงไปเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็ว่ายกลับมาด้วยกันนะคะ เพื่อนๆของเจ้าลูกปลาน้อยเนี่ยกำลังรอลูกปลาน้อยอยู่เลย และเขาก็สงสัยนะคะว่าข้างในใต้ทะเลลึกเป็นยังไงบ้าง ลูกปลาน้อยก็เลยบอกว่ามันลึกจริงๆเลย และฉันก็ดีใจนะที่ฉันได้ไปที่นั่น แต่ว่าฉันดีใจมากกว่าที่ได้กลับมาที่บ้านค่ะ ข้างหลังก็มี vocabulary นะคะ แล้วก็คำศัพท์มี dialogue ให้พูดค่ะ ทบทวนกัน แล้วก็ให้ฝึกนะคะวลีแล้วก็ประโยคอย่างง่าย ข้างหลังก็มีคำถามง่ายๆให้เด็กๆเหมือนเคยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ